พนันออนไลน์ก็เยอะนะคะ แต่ว่าพนันออนไซต์นั้นก็ยังมีข้อร้องเรียนมีให้พบเห็นอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่างในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการค่ะ ที่ทนายเดชากิติวิทยานันท์ซึ่งเป็นเจ้าของเพจทนายคลายทุกข์ออกมาอ้างถึงนะคะ ถึงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการ มีการเปิดเผยนะคะว่าขณะนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการตั้งคณะกรรมการสอบภายใน ยี่สิบเจ็ด วัน ตั้งคณะกรรมการสอบเนี่ยเพื่อจะตรวจสอบว่าในพื้นที่เนี่ยมีการเปิดบ่อนจริงหรือไม่นะคะ
ประเด็นเรื่องของการเปิดบ่อนพนันในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการเนี่ยถูกพูดถึงกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ทนายเดชาเขาออกมาชี้พิกัดอ้างว่ามีการลักลอบเปิดให้เล่นพนันถึงสามจุดด้วยกันพร้อมกับตั้งคำถามบอกว่าผู้บังคับใช้กฎหมายไม่รู้แต่ทำไมประชาชนในพื้นที่ถึงรู้เรื่องนี้ครับ ทีมข่าว ThaiPBS ลงพื้นที่ไปที่ซอยเทศบาลบางปูหกสิบเก้าตามที่เพจทนายคลายทุกข์เนี่ยเขาไปชี้พิกัดบอกว่าเป็นพื้นที่เปิดบ่อนมีการจ่ายสินบนให้กับตำรวจหลักแสนบาทครับกายภาพในพื้นที่ที่คุณผู้ชมได้เห็นจะเห็นว่าเป็นพื้นที่โล่งกว้างมีการก่อสร้างห้องชั้นเดียวยาวติดกันโดยห้องที่เป็นกระจกเนี่ยมีแผ่นพลาสติกสีดำปิดทับไว้อีกชั้นหนึ่ง โดยประตูด้านนอกถูกปิดแล้วก็ล็อกกุญแจไว้ ชาวบ้านในพื้นที่ให้ข้อมูลบอกว่าจุดนี้จริงๆแล้วเคยเปิดเป็นบ่อนพนันจริงแต่ก็ปิดไปตั้งแต่เดือนมกราคมครับจากนั้นจากบ่อนพนันก็เปลี่ยนมาเป็นโต๊ะสนุกแทน ส่วนประเด็นเรื่องของการลักลอบกลับมาเปิดอีกครั้งตอนนี้ยังไม่ทราบข้อมูลครับ
บ่อนมันเป็นบ่อนจริงไหม
ก็เป็นบ่อนแต่เขาปิดไปนานแล้ว
ปิดมานานแล้ว
เปิดสนุกเกอร์อยู่มั้ง
อ๋อปิดแบบเขาบอกว่ามันมีการลงว่าเอ่อเมื่อสักสองวันก่อนมันยังมีบ่อนอยู่ใช่ไหม
มันปิดมาตั้งโอ้เขามันประมาณอะไรสองเดือนนะมั้งสองเดือนกว่าประมาณ ตำรวจเขามาจับอ่ะ
อ๋อตำรวจมาจับด้วยเหรอ
จับไปแล้ว
ตำรวจมาจับไปสองเดือนที่แล้ว
ประมาณ แปดเก้าประมาณนั้นแหละเดือนมกราประมาณนั้นแหละ
อ๋อ วันที่แปดที่เก้า
ประมาณนั้นแหละ
จับไปแล้วก็ปิดไปเลยใช่ไหมครับ
ก็ปิดเลยครับ
อ๋อ
เราเปิดนุกเกอร์อยู่
ข้างในเป็นโต๊ะนุกเกอร์
นุกเกอร์ประมาณ
ส่วนอีกหนึ่งจุดครับที่ทนายเดชาเขาชี้พิกัดไว้อยู่บริเวณซอยวัดด่านสำโรงสามสิบหกอำเภอเมืองสมุทรปราการซอยนี้คุณผู้ชมลองดูจากที่ทีมข่าวนั่งรถไปสำรวจปรากฏว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรสองซอยเป็นซอยที่วนมาชนกันครับในซอยไม่ค่อยมีคนพลุกพล่านมากนะครับแล้วก็ไม่พบจุดต้องสงสัยที่น่าจะเปิดเป็นบ่อนการพนันจริง มีรายงานข่าวพบว่าหากตั้งอยู่ในบริเวณนี้จริงก็อาจจะลักลอบเล่นกันภายในบ้านหรือไม่ครับ คุณผู้ชมครับหลังการแฉบ่อนในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการมีชายคนหนึ่งอ้างตัวบอกว่าเป็นทนายความแล้วเป็นพี่ชายของเจ้าของบ่อนย่านบางนาจังหวัดสมุทรปราการมีการโทรศัพท์ไปเคลียร์กับทนายเดชาคนที่เป็นคนเปิดเผยข้อมูลนี้แต่ปรากฏว่าบ่อนที่ชายคนนี้อ้างถึงเนี่ยและก็ต้องการให้ทนายเดชาเขาปิดข่าวไม่ใช่สามบ่อนที่ทนายเดชาออกมาชี้พิกัดก่อนหน้านี้เรื่องราวแน่นอนว่าบานปลายออกไปครับเมื่อทนายคนดังกล่าวอ้างว่าโทรมาเคลียร์แทนน้องชายแล้วก็อยากให้ทนายเดชาเจรจากับตำรวจสภ.สำโรงเหนือเพราะไม่สามารถเปิดบ่อนแห่งนี้ได้ครับ
ว่ามาเลยพี่ตรงๆเลย เอาเข้าประเด็นเลยพี่มีอะไรโทรมาเนี่ย
มันเป็นน้อง มัน มันเป็นของน้องชายผมผมอยากจะคุยกับเดชาว่ามันมีอะไรจะคุยกันได้กันไหมตรงนี้เราในฐานะเราเป็นทนายด้วยกันนี่แหละนะ
หมายถึงบ่อนบ่อนไหนครับ
ตรงนี้ไอ้ร้านเจ็ดแปดเก้าร้านข้าวต้มมือข้าวต้มปลาแล้วมันมีบ่อนอยู่ข้างหลังอ่ะ
เออ
ของน้องชายผมของน้องชายผมจริงๆเห็นว่าเห็นเอ่อน้องมาโทรบอกว่าเอ่อทนายเดชาไปร้องอยู่ที่สำโรงเหนือมันเขตสำโรงสำโรงเหนือ
หมายถึงเป็นของพี่ของเพื่อนของใคร
มันมันเป็นน้องเป็นของน้องชายผม
อ๋อพี่พี่ชื่อทนายอะไรนะ
ชื่อนัทครับนัทพัชระสุวรรณสิริ
เออ
เป็นกรรมเอ่อเป็นกรรมการสภาทนายความอยู่เนี่ยแหละ
และเพื่อให้ได้ความกระจ่างมากขึ้นนะคะ ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปสำรวจพิกัดที่ถูกอ้างในคลิป อยู่บริเวณริมถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยเจ็ด หรือว่าซอยแบริ่ง สิบเจ็ด แยก สอง ค่ะ จุดนี้พบว่าเป็นตลาด ภายในก็มีร้านอาหารและร้านคาแคร์เปิดอยู่ ทีมข่าวลองไปสำรวจบริเวณด้านหลังค่ะ มีลักษณะเป็นห้องแถวชั้นเดียว ปิดไม่มีคนอยู่ พบว่ามีแอร์ถูกติดตั้งทั้งหมด ห้า ตัว มีสายไฟสายสื่อสารหลายเส้น เชื่อมเข้าไปด้านใน แล้วก็มีกล้องวงจรปิดติดตั้งไว้หนึ่งตัวที่ด้านนอกค่ะ ทีมข่าวยังได้โทรไปสอบถามทนายความในคลิปนะคะ เขายืนยันว่าเขาเป็นคนโทรหาทนายเดชาจริง ซึ่งเจ้าของบ่อนก็คือน้องชายที่รู้จักกัน เพราะว่าเล่นกอล์ฟ ขอให้ช่วยโทรไปเจรจาค่ะ ยื่นข้อเสนอว่าจะให้ค่าน้ำชา ด้วยความรักพี่รักน้องจึงโทรไปเคลียร์ให้ แต่ก็ไม่คิดว่าจะถูกทนายเดชาอัดเสียงเอาไว้ ขณะที่นายวิรศักดิ์โชติวานิชอุปนายกฝ่ายเทคโนโลยีและสารสนเทศยืนยันว่าไม่มีชื่อของณัฐ พัชรสุวรรณสิริที่ระบุไว้ในคลิปเสียงเป็นกรรมการบริหารสภาทนายความตามที่อ้างค่ะ ส่วนจะเป็นทนายความจริงหรือไม่อยู่ระหว่างตรวจสอบที่ฝ่ายทะเบียนในวันพรุ่งนี้ พันตำรวจเอกชูตระกูลยศมาดีรองผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการสั่งการให้ตำรวจเข้าตรวจสอบ ซึ่งไม่พบว่าเป็นที่ตั้งบ่อนอย่างที่ทนายเดชาระบุ แต่ว่าให้ตั้งกรรมการขึ้นมาสอบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จภายใน ยี่สิบเจ็ด วันค่ะ หลังจากนั้นก็จะนำเรียนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการที่จะเดินทางกลับจากต่างประเทศในวันพรุ่งนี้เพื่อพิจารณาสั่งการต่อไปค่ะ